ออกรถที่ตี๋รถสวยวันนี้ รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะคะ สองหมื่น บาท เท่านั้นยังไม่พอของเรานะคะ ยื่นฟรีจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แถมฟรีภาษีพรบประกันภัยอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจรีบเข้ามาจองกันเยอะๆนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเนยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองของเรานั่นเอง วันนี้นะคะเนยจะพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เป็นคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ ใครที่กำลังมองหา Toyota Vios อยู่โฉมนี้นะคะ เป็นตัวโฉมก่อนเปลี่ยนเป็น Minor Change นะ รถปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เนี่ยตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ตัว E นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยสำหรับ Vios คันนี้นะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังแบบนี้นะคะ ติดโครเมียมมาให้นะ เป็นลวดลายแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างถัดไปในช่องไฟตัดหมอกโฉมนี้นะ ยังไม่ได้มีใส่ไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟตัวรถ คันนี้จะเป็นโคมไฟตัวปกติธรรมดานะ แบบนี้เลย เดี๋ยวด้านถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาชมในส่วนของตัวกระจกไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้นะ มีไฟ แอล อี ดี มาให้ที่กระจกข้างด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงด้านข้างตัวรถมาให้แบบนี้ คันนี้เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด กันไปเลย เป็นแม็กแต่งซิ่งๆแท้ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะ สภาพดีมาก ตัวดิสเบรกจะเห็นแบบนี้มีสีแดงแบบนี้อ่าทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็คันนี้นะถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะ จะมีสเกิร์ตให้นะคะ รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสี่ชิ้น แล้วก็มีชุดมือจับมาให้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ หรือว่าเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลย ในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นตูดลักษณะแบบนี้ ไฟแบบนี้เลยนะ ก็คือเป็นดวงไฟปกตินะคะ ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มีชุดแต่งให้ตัวนี้มีท่อหลอกมาให้นะคะสองข้าง คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะสองจุดนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราไปชมท้ายรถกันหน่อยว่ามันกว้างแล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหน ในส่วนของด้านหลัง Vios คันนี้นะ ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลย สัมภาระใส่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกระจุกกระจิกหรือว่ากล่องรองเท้าสำหรับคุณผู้หญิงนะ ตัวนี้ก็สามารถวางได้นะคะ มีถาดรองกันเลอะมาให้แบบนี้เลย ด้านในก็จะมีพอเปิดถาดรองมานะ ก็จะมีพวกยางอะไหล่เครื่องมือเครื่องมือ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างว่าด้านในของเขาเนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะสำหรับด้านในนะคะของ Vios คันนี้นะ ก็จะมีลักษณะคอนโซลหน้าตาแบบนี้นะลูกค้า ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change ซึ่งคอนโซลตรงกลางหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะแต่ถ้าในตัวเปลี่ยนโฉมแล้วเนี่ยตัวพวกเรือนไมล์เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านหน้าของคนขับตัวหน้าปัดของเขานะก็จะมีจอแสดงผลนะคะแบบนี้เลยเป็นจอดิจิตอลให้ด้วยนะแถบซ้ายมือมาในส่วนของฟังก์ชันอุปกรณ์เสริมพวกวิทยุต่างๆเครื่องเล่นนะคะก็สามารถฟัง เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เอฟ เอ็ม วิทยุได้นะปกติเลยนะตัวนี้นะคะระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะเป็นตัวมือหมุนแบบนี้ในส่วนของตัวเรื่องของตัวด้ามเกียร์นะก็จะมีลักษณะเดิมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่องใส่ของต่างๆอ่าแบบนี้เลยนะ ในส่วนของระบบ safety นะคะเขาก็มี Airbag เอ บี เอส คู่หน้าให้นะคะแบบนี้เลยนะสไตล์ของ Toyota นะคะลูกค้าเขาก็จะมาในลักษณะแบบเรียบหรูแบบนี้นะคะแต่ดูดีนะคะเขาก็จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าออปชั่นครบนะคะมาสไตล์เรียบๆแบบนี้นะใครที่สนใจนะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของ Vios คันนี้นะฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะหรือโทรหาเนยนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ถัดมานะจะมาในส่วนของตัวเครื่องนะคะของ Vios คันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเติมได้ทั้ง เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ให้ดูเลยนะคะด้านหน้าของตัวเครื่องและฝากระโปรงตัวน็อตของเราแต่ละที่นะคะไม่มีขยับไม่มีร่องรอยรูด้านหน้าของฝากระโปรงเนี่ยกลมเรียบนะคะเท่ากันทั้งสองฝั่งบ่งบอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคันนี้นะมีพบเจอร่องรอยการชนหนักเรายินดีรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนบอกเลยว่าออกรถที่ตี๋รถสวยเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะเน้นย้ำอีกนิดนึงราคาขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะลูกค้าตัวนี้เนี่ยได้รับโปรโมชั่นด้วยส่วนลด สองหมื่น ลดแล้ว สองหมื่น เนี่ยเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะคุ้มมากๆเลยนะผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจนะรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสามารถเป็นเจ้าของ Vios คันนี้ได้เลยสนใจยังไงก็โทรหาเนยได้นะคะฝากเบอร์ไว้เรียบร้อยเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเนยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ามีรถคันไหนเข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไงจะพามาชมกันอีกทีนึงยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ